นะครับสวัสดีครับก็วันนี้กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Pokemon PVP ครับเกมโปเกมอนมือถือ 3D ครับก็จะทีมต่อสู้แบบ6ต่อ6ครับมีภาษาไทยครับเล่นได้ทั้ง Android กับ iOS ครับทีมงาน PVP นะและโหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับตอนนี้มันมีกิจกรรมเติมคูณ200นะครับผมก็จัดมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็มันจะมีกล่องแถมมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูเลยว่านี้จะได้อะไรบ้างนะฮะอย่าไปตามได้เลยครับในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมคลิปทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันอ่ะจัดมา1,000นะครับ1,000ก็เท่าไหร่คูณ200นะฮะ เท่าไหร่200,000 coin นะครับโอ้โหอย่างเยอะ แค่1,000เดียวเองได้มา200,000อ่ะแต่ว่าผมไม่ได้โฟกัสที่ coin เราได้รับนะครับเพราะว่ามันได้เยอะอยู่แล้วแต่ผมโฟกัสที่กล่องที่มันแถมมาครับเดี๋ยวผมจะ pop up เด้ง หน้าจอไว้ครับว่า ในการเติมแต่ละครั้งเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ได้กล่องเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวดู pop up ได้เลยเดี๋ยวผม พูดไปด้วยแล้วก็เปิดทิ้งไว้ด้วยนะก็ ฟังผมพูดไปแล้วก็ดูผมกดเปิดกล่องไปแล้วก็ดู pop up ตรงนี้ไปได้เลยนะครับอ่ะโอเคก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องด้วยแล้วกัน มาจัดไปครับก็ผมจะบอกว่าถึงวันที่15วันที่5นะมกราคมนี้นะครับของแถมโคตรเยอะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนึง ก่อนอื่นเลยเนี่ย มันมี skin มาใหม่นะทุกคนน่าจะรู้เนาะมี skin มาใหม่2อัน มันจะเป็น skin นี่ครับนามิหูและประเด็นคืออะไรป่ะนามิ status 40% นะครับปกติ limit ของตัวละคร collab วันพีซเนี่ยมันจะอยู่ที่ 30% นะอันนี้เนี่ยให้ HP ถึง 4,000 นะครับแล้วก็โจมตีกายภาพ 40% นะแล้วก็ speed ถึง 40% เลยนะครับแล้วก็จะมียามาโต้อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เหมือนกันนะครับ2ตัวนี้ status เท่ากันนะฮะโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับ 40% นี่อย่างเยอะนะผมบอกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามารับของกันนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมรับของกันนะครับมา อ่ะนี่ครับเราจะได้กล่องตัวนี้มานะครับ เราจะได้กล่องตัวนี้มาผมให้ดูนี่ครับโคตรเยอะนะฮะ ผมได้กล่องฉายามา25กล่องครับแล้วก็พวกกล่องสุ่มตาสัญญาอย่างละ25กล่องสุ่มอาวุธชมพู25กล่องสุ่มพวก skin วันพีซ25คือง่ายๆอย่างละ25นะครับนี่ก็อีก25นะครับผมแล้วก็กล่องนี้เลยมาใหม่ครับ2026ครับ ก็อีก25นะครับเยอะมากนะครับ นี่ครับแล้วได้ coin ที่ผมบอกไงได้มาอีก 200,000 ถูกไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือเติมเท่าไหร่รับไปเลย200เท่าครับผมจัดไป1,000นะฮะ 1,000 บาทนะฮะได้มา 200,000 coin นะครับเพราะตอนแรกผมมีอยู่ 150,000 เนาะ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับนี่สิ่งที่เราต้องเข้าไปดูจริงๆก็คือกล่องไอ้ผมรับของจิปาถะแต่ละวันในเกมก่อนละกันนะครับ รับไปก่อนผมไม่ได้ login นะเนี่ยก็เลยไม่ได้รับของ อ่ะโอเคเรียบร้อย กิจคาร์นิวอลก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับจะหมดเวลาอยู่แล้ว กาชานะครับก็เป็นยังเป็นกลาดอนกับเดนซี่อยู่นะครับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวนะครับกล่องอยู่ไหนวะเนี่ยเรามาเปิดกล่องกันดีกว่า แน่นอนครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องฉายากันก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องฉายาเขาบอกว่า 30% นะครับจะได้ฉายา อะไรวะเนี่ย ผมเปิดเลยละกัน25กล่องเอาทีเดียวเลยนะจัดเลยครับ โอ้โหเกลือ ไม่ได้ฉายาเลย25กล่อง แต่มันบอกมีโอกาส 30% แต่ก็มีโอกาสได้ก่อนเหมือนกันนะอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มสมุดตราสัญญานะครับจัดเลยครับ25กล่องอันนี้มันแถมมานะครับแถมมากับการเติมแพ็กไปอุ้ยได้ครับโอ้ไม่ได้ ได้เป็นสีอื่นมันก็ได้โดยรวมมาแล้วก็มาดูเอานี่ไงสีแดงสีแดงออกนะครับมีสีแดงสีทองอยู่นะก็ไปเปิดดูเอาว่าเป็นในสิ่งเราต้องการหรือเปล่าต่อมานะครับอันนี้จะเป็นสัญญาสีแดงนะครับก็เป็นประเภทบุกรุกนะ 30% นะครับ rate up จัดมาสีแดง30สีส้ม70จัดเลยครับ อันนี้คือของแถมอุ้ยมาว่ะ อุ้ยมาว่ะโอ้โหก็มาผสมผสมกันไปครับมีสีแดงโผล่มาอยู่กี่อันวะเนี่ยเฮ้ยเป็นสายฟ้าว่ะเซราโวล่าคือมันจะมีชื่อบอกนะครับว่าเหมาะสำหรับตัวไหนอะไรยังไงก็จริงๆมันก็ดูไม่ยากนะ จริงๆผมมีคลิปแนะนำวิธีการเล่นระบบตราสัญญาไปแล้วนะไปดูคลิปได้ต่อมาจะเป็น ตราสัญญายับยั้งนะครับเปิดไปเลย25กล่อง จัดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงไม่มีว่ะเฮ้ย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 มาหนึ่งโอ้โห มาหนึ่งอันนี่อ่ะอุ้ย2อันท้วน อันนี้จะเป็นของอะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอ อ้าวกดไม่ทันออกมาเป็นป้องกันครับจัดมา ป้องกันป้องกันสีแดงไม่มีเลยโอ้โหเกลือครับเอ้ยมาว่ะ มีน้ำนะครับมี กับอะไรสักหนึ่งเป็นความเจิดจ้าต้องไปอ่านนะครับต้องไปอ่านเยอะมากแล้วครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์หน่อยนึงอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มเทรนเนอร์เทพ V1 ข้างในก็จะมีไคโดโบแอนคอกโซโรบิ๊กมัมเอเนลคูซาน 20% ออกดูกัน ไม่ออกครับโอ้โหเกลือ <laughs> ไม่เป็นไรต่อมาเป็นอาวุธชมพูบ้างมา25กล่องมา โอ้โหเกลือครับ แล้วครับอันนี้แหละอันนี้จะเป็นกล่องหายากป่ะอันนี้เป็นกล่องวันพีก่อนแล้วกัน นี่ไง skin เทพครับหนวดดำกับบักกี้จัดไปครับ ไม่ออกครับโอ้โหเกลืออีกแล้วครับ แล้วก็นี่อะไรอ่ะกล่องเลือกสีลาแดงนี่ กล่องสุ่มราชาเติมเงินไอเทมหายากอันนี้จะมีโอกาสได้อะไรข้างในก็มีโอกาสได้วุธชมพูครับของหายากต่างๆจัดมา เฮ้ยอุ้ยโอ้โหได้จริง ได้จริงได้จริงนี่ไง อาวุธชมพูครับอีโวคริสตัลจิตวิญญาณครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องสุ่มเพชรนะครับสตาร์ทที่ 15,000 จนถึง100,000และนี่เลยเลือก SS ได้1ตัว แล้วก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมาย อ่ะอย่างนี้เราค่อยเลือกเนาะ อันนี้เราได้มาเพชรกดเลย 40,000 นะครับ โอเค และนี่เลยยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีอีกนะครับไอ้กล่องนี้นี่กล่องนี้เลยกล่องสุ่มปีใหม่ 2026 ครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกัน 25 กล่องอันนี้คือของฟรีที่เขาแถมมานะครับจากการที่เราเติมไป 1,000 นะครับได้มา 200,000 coin ครับกล่องพวกนี้คือของแถมทั้งนั้นเลยครับเปิดเลยครับ เฮ้ยโอ้โหอาวุธชมพูอ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะอันนี้กล่องอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็นกล่องสุ่มเดียนซี่ฮูป้าครับแล้วก็มีอาวุธนะครับของเซอร์ไนอัสแล้วก็มีกล่องสุ่มทองเศษ ต่างๆ แล้วก็อะไรเนี่ยตัวหายากโอ้โห เฮ้ยมี skin อะไรของบีดด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะ เปิดเลยครับรออะไรอ่ะ ได้มา3อันนี้อาวุธอันนี้จะเป็นสุ่มทอง10 ล้าน อันนี้จะเป็นพวก ในเอานี้ดีกว่ากล่องสุ่มตัวหายาก โอ้ไม่ได้ครับมาแต่นี้จะเป็นกล่องสุ่ม กิมนาวโอ้ได้เป็นเลคอซ่าครับ skin วันพีซ โอ้ได้ไม่ได้ครับมาบีดบ้างเดี๋ยวมา skin โอ้โหถ้าเปิดทีละหนึ่งอ่ะเอ้ยได้ ซูก้า skin ครับเฮ้ยอันนี้ skin ตัวใหม่ของเดียนซี่นะ โอ้อันเดียวได้เลยครับว้าวยังมีอีกนะครับมีของจินเบ skin โอ้โหยังไม่หมดนะหมดยัง หมดแล้วนะที่เหลือก็เป็นกล่องทั่วๆไป ตามปกตินะฮะหมดแล้วครับเรียบร้อย เป็นไงบ้างครับก็ 1,000 บาทเองนะฮะ <laughs> พันเดียวครับได้ coin มา 200,000 แต่ยังไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะแต่ผมมาโฟกัสเรื่องกล่องแถมก่อนก็ประมาณนี้ครับก็มันไม่ได้มีดีแค่ ได้200เท่านะ แต่มันมีดีตรงที่ว่ามันแจกกล่องมาให้เราสุ่มนะครับผมตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้ครับก่อนจะจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับนี่เราได้ตัวนี้มาสวมใส่เลยแล้วกัน เนี่ยได้มาละ นี่